วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี มุ่งมั่นผลิตและพัฒนากำลังคนทางวิชาชีพ ให้มีคุณภาพสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ตลาดแรงงาน และสถานประกอบการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิดกล้าแสดงออก ส่งผลให้เป็นคนเก่ง คนดี และเรียนรู้อย่างมีความสุข ในส่วนของการจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี ได้พัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอนให้มีความยืดหยุ่นต่อเนื่อง ตลอดจนให้สถานประกอบการ และภูมิปัญญาท้องถิ่นมีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ถึงประสบการณ์จริงในการทำงาน โดยเปิดทำการสอนด้วยกันสี่หลักสูตรคือ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และหลักสูตรแก่มัธยมและประถม ด้วยการส่งเสริมและสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการศึกษา ค้นคว้า ประดิษฐ์ คิดค้นในสิ่งต่างๆ จึงทำให้ก่อเกิดผลงานอันสร้างสรรค์ และรางวัลอย่างมากมายที่นำชื่อเสียงมาสู่วิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง และทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องยืนยันถึงความเป็นเลิศ และความเป็นสถาบันอาชีวศึกษา ที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณูปการในทุกๆด้านของวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี ซึ่งถ้าหากใครกำลังตัดสินใจเลือกทางเดินบนถนนสายวิชาชีพแล้วแล้วก็ วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีแห่งนี้ ก็จะเป็นประตูสู่ความสำเร็จแห่งอนาคตที่เปิดรอคุณอยู่อย่างแน่นอนครับ เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี สิบห้า ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ